สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกันอีกคือเก้าทุกคนเลย เออ อันนี้คือโซนสาลี่ค่อย โซนสาลี่ทุกคน สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะเบิ่งต้นสาลี่ต้นข้าวโพดนะทุกคน ค่อยปลูกมาได้เดินป่ายทุกคน ได้เดินป่าย เริ่มเป็นดอกแล้วได้ทุกคนเลย เริ่มมีมะมีอัน นั้นขึ้นมาและเน็บฟักแล้วทุกคนเลยเน็บฟักเน็บม่าน สิพาพี่น้องเฮาไปเลาะๆเบิ่งเออว่าต้นมันงามสำเร็จ ไปไปกันเลย ดอกมันกำลังกำลังเยอะบานทุกคน แต่ว่าม่านมันก็เน็บแล้ว เด้พอสิให้เบิ่งตัวอัน ตัวเน็บม่านนะ ม่านมันพ้นเลยได้ทุกคนเอ้ยนี่ เด้ กำลังเห็น เห็นปลายม่านมันขึ้นมา แต่ว่าดอกมันก็บานเริ่มบานงามทุกคน งาม หลายต้นอยู่ทุกคนเลย นั่นดิ ตัวนี้แห้งบานคักทุกคน แต่ว่าม่านมันกะ เด้ม่านมันยังมีท่านเยอะไปเลยได้ทุกคนเลย หักก็เริ่ม ประมาณเดินเดินสามออกไหมหรือว่าเดินสองแห้มไปนี่แหละทุกคนเลย ตอนนี้ก็เดินสองออกไหม เดินสองออกไหมทุกคน เหอหน้าค่อยเหอนี้กะ หลายเติบได้ทุกคนเลย ตัวมันเยอะนี่นะ ก็นับเบมันก็ สี่พันกว่าสี่พันกว่าเบ เด มันก็มีเยอะเสมอไปเลยทุกคน บ่อนต่ำบ่อนสูง <laughs> บางบ่อนก็ฝุ่นหลายเด้ เพราะว่าค่อยดุดดุดหน้าปีนี้นะ ดูดฝุ่นลงมาทางนี้ ทางนั้นนะมีง่ามทางแจพุ่นนะสุดพุ่นนะ ต่ำๆนึง เออมันมางามบ่อนค่อยดูดฝุ่นลงมา คันงามกับปูอีปีปีหน้าพุ่นแหละทุกคนเลย นี่เฮอหน้าเฮอนี้นั่น สี่พันปลายทุกคน สี่พันกว่าเบ ก็ไม่ได้น้อยไปเลยได้ทุกคนเลย ตัวนี้นั้น ดอกบานเด้ เด้ ม่านมัน เน็บฟักนี่ฟักสาลี่นะทุกคน เริ่มเห็นฟักเห็นอันเห็นม่านมัน เพราะว่าเดินนี่แห้มไป เดินนี่แห้มไปก็คือสิ คือสิได้ฮักทุกคน พันธุ์สาลีแนวพันธุ์ตัวนี้นี่ค่อยซื้อแนวพันธุ์มันโลนึง โลละพันได้ทุกคนเลยโลนึงพันบาท ซื้อเม็ดมันนะนะทุกคน แนวพันธุ์มันนะนะ พูน ลายเติบทุกคนตัวมันเยอะนี่นะ จูมันเยอะ จูมันเยอะ แต่ว่าบงก็มีได้ทุกคนเลยมีบงพออืม เบิ่งค่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อนบ่อนบงเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าต้นนี้งามทุกคนต้นนี้เยอะเยอะนี่ ต้นนี้แต่ว่าเอากะ เอาต้นละฟักต้นละม่านนั่นแหละทุกคน นี่นะ บ่อนอันบงนะทุกคน บ่อนบงเฮ็ดนะนะ แต่ว่ายังมีท่านอันนั้นดอกมันกำลัง กำลังผลขึ้นมา แต่ว่าบงมันกัดนี่นะกัดดอกมันนะนี่ บงกัดดอก อันนี้แหละตัวมันเป็นเป็นบงนะทุกคน อันนี้คนมีจักแนวเอสแล้ว จักละเอาเพลเซอร์ ก็ก่อนเที่ยวมาบีบมาหาแต่ละมือนั่นแหละ นี่คือ จุใหญ่ทุกคนเลยแล้วก็มีมีจุน้อยอีกได้ทุกคนเลย อะไรจุน้อยนะพุเฮอหน้าเฮอนะ เฮอหน้าเฮอพุ้นน่ะเฮอกุคูนนะทุกคน เฮอกุคูนนะ ตกอยู่ห้าพันหกพันพุ้น หกพันเบ้ทุกคนเลย หกพันกว่า จุน้อยอันนั้นน่ะ เออมันมีปานสองแล้วก็ปานสาม ตกหกพันพุ่นนะทุกคนเลย แต่ว่าเฮอนี่ตัวใหญ่นี่นะ จุใหญ่นี่นะสี่พันปลาย สี่พันกว่าเบ้ทุกคนเลยไหลเป็นเบ้นะนะเป็นต้นนะนะ อืมต้นละฟักต้นละฟัก สี่พันกับสี่พันฟัก เอาต้นละฟักนะนะ ตอนนี้ก็ ออกดอกแล้วทุกคนเลยเด็ก เลาะเลาะเบิ่งงามเลยทุกคนเลย ตอนนี้ก็สูงเติบ สูงเติบได้ทุกคนเด้ เพ่งเพ่งเอิกคอยเพ่งข้อคอย นะคอยยืนได้นี่ เด้ นี่ เพ่งเอิกเพ่งข้อ ก็ถือว่า สูงอยู่เลยทุกคนเลย สูง สูงอยู่ เพ่งข้อเพ่งเอิก นี่แหละตอนนี้ค่อยกำลังเอาน้ำเฮานี่นะ ค่อยเฮาเทวหลงมันนี่นะ เด้ค่อยเปิดน้ำเข้ามายังมีทันแห้งซ้ำนี่ แต่ละหลองแต่ละหลองนี่ ผู้ เปิดน้ำเฮาอยู่ สิได้ดึงสายท้อไปได้ทุกคนเลย เบิ่ง พาทุกคนไปเบิ่งตัวมันต่ำเพราะว่ามัน ดินเฮาดูดลงไปพุ้นแล้ว มันสิสูงอยู่พุ้น เพราะว่าฝุ่นมันสิโฮมอยู่พุ้น เข้าก็มีอย่างงามในดูดปีทำอิฐทุกคนเลย ก็เฮ็ดเหือเดียวเลยนี่ แถวนี้มันเป็นห้าเหือพุ่นได้ ก็เฮ็ดอันเหือเดียวมันเป็นกระป๊อกกระแป๊กนะ เด้บอลมันต่ำนะปุตำหลังเด้ทุกคนเลย เพ่งหกเข้าเพ่งกลางขา อันนี้ บงกินทุกคน บงกินเบอร์มันนะนะ นี่นะมันกัดนี่แต่ว่าหาแล้วตัวนี้นะมันมันจะวิทย์แล้ว คนไม่ได้เอาเพลเซอร์แล้วอันนี้นะมีแต่มามาบีบมาห้าเอา บงตัวเยอะๆนะทุกคน เด้ อมดอกแล้วนี่ เป็นดอก เริ่มเป็นดอก แต่บงก็ยังมีอยู่ทุกคนเด้ โอ้บงนี่ นี่นะบงนี่ตัวซ้ำนี้ก็กินขนาด ปานปานนี้ปานที่สอง ปานนี้ปานที่สองคนปูนะ ปานที่สองแล้วตัวนี้นะ มันสิมีหลายลุ้นอยู่ ลุ้นนั่นนะลุ้นทำอีทคอยปู ปูก้อนหมู่ปูก้อนหมู่ พอดีได้เดินกว่าแล้วได้ทุกคนเลย เดินนี้แห้มไปก็คือสิได้ฮักม่านมันหรือว่าเดินสามเอาไม่ ประมาณนั้น เด้หามันสีแดงๆเลยหามันพ้น ความสูงของมันนี่ก็ห้วย พูดแล้วผูก เพลงคอค่อยละได้นี่ เด้ เพลงเอิกเพลงคอละได้ทุกคนเลย ถือว่าสูงเลย ปูเป็นร่องในนี้นะทุกคนนะ พอค่อยซักมันเป็นคุมเป็นคุมไปนะ พอก็เอาบล็อกป้อนป้อนไปเฮ็ด เฮ็ดเป็นแถวไปในนี้แหละ นี่ เป็นแถวไปในนั้นทุกคนเลย แถวหนึ่งร้อยป่ายร้อยป่ายต้นพุ่นนั้นนี่ได้ ร้อยป่ายเบ สิเฮ็ดแบบนี้ทุกคนเลยบ่ได้ปุเทิงขั้นคู่ได้เฮ็ดเป็นร่องปุ เอาน้ำเฮาก็เอาน้ำเฮาตามนี่แหละตามร่องนี่แหละไปเลย เริ่มเป็นดอกเริ่มอมม่านอมนั่นแหละทุกคนเลย มีฟักออกมาแล้วตอนนี้ก็ได้ เอา คือสิได้เห็นแล้วทุกคน เด้บ่อนคอยเอาเอาน้ำเฮาน่ะนะ เด้อคอยสิเฮือพี่น้องเฮาเบิ่งก่อน สิเปิดเฮาเป็นร่องเป็นร่องไปนะ ร่องนี่พอแล้ว เด้ น้ำก็มีเยอะแห้งไปเลย แห้งอยู่ เปิดสลองนี่ก่อนเลย แล้วก็มีจูน้อย จูน้อยพูนจูน้อยพูนหกพันป่ายทุกคน หกพันกว่าเบจูน้อยนะ นี่ ดอกมันนี่ ถือว่าเอาดอกหลายแล้วนะทุกคนนะมีแต่ดอกมันทั้งหมดนี่ นะแถวนั้นนะดอกทั้งหมด อันนี้แหละโซนสลีค่อยทุกคนเลยอันนี้ก็ได้ เอา สีฟ้าเฮ้พี่น้องเขาเบิ่งซ้ำนั้นแหละทุกคน เออ เอาไว้คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ทุกคนเอ้ย ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบอกขอบเจอ พี่น้องเฮาทั้งหลายอ่ะบ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันใหม่